เรื่องเล่าเช้านี้ให้ให้ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
มีคนจ้างเราใช่ไหม
ใช่มีคนจ้างเรา
ให้มาปราบหมอผีเอ้ยไม่ใช่ปราบหมอผีเราเป็นหมอผีปราบผีนางรำไง
เอ๊ะหมอพี่ ใช่
ใช่
แต่เสื้อเราไม่ค่อยมงคลเลยอ่ะอีกแล้ว
แต่แต่คุณเนี่ยคุณเนี่ย
อะไรอะไร
นั่งนั่งไม่ให้เกียรติเนี่ย
เอาผมเป็นหมอผี
ผมเป็นผีหมอ
ฮะ
ฝากเข้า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 
คุณเดินตามผมมาเดี๋ยวผมสร้าง
อย่างแรกอย่างแรกอย่างแรกไอ้พวกประเภทนี้ต้องเปิดเสียง ไปสูงนิดหน่อยไม่เน้นอะเปิดสูงเลย
เออ
อุ้ยโหมืดเกินอย่างไรอย่างไร
เฮ้ย
เอออะไร
ตกใจคน <laughs> หลอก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 คนหลอกคน
คนปิดสิ่งนี้ ไม่เห็นอยู่ดี
เฮ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
คุณไม่เปิดไฟล่ะกด F สิ
อุ้ยนี่ไง
อุ้ยทำไมไม่หมอคนมันมีสีทองอ่ะ
ผมคือหมอศักดิ์สิทธิ์ไง
โอ้โห
วิชาอาคมขั้นสูงสุด
ไปไปไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ไอผีร้ายออกมา
ยังยังเปิดประตูอยู่
อ๋อเปิดเปิดเปิด
แล้วคนจะบังผมเปิดประตูทำไมเมื่อกี้มันจะเปิดได้หรอ อือ
ไอผีร้ายอยู่ไหน ไอผีร้ายโดนหลอกมามากแล้วไม่กลัวหรอกเว้ย
เราต้องไปไหนอ่ะ
ผีร้าย
เอ้าคุณแปลของอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมดูลงอ่ะ
ไอผีร้ายอยู่ไหน นั่นไง นั่นไง
อะไร
นั่นไงมัน
ไหนเฮ้ย
มันอยู่ทางคุณ
อะไรอ่ะเฮ้ยผีผีผีขาขาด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 
อันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เราต้องสู้กับ
ไอผีร้าย
ไหน อะไรอะไรผีอะไรอะไร
เอ้ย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 
เฮ้ยนั่นไง
ไม่เกิดผล
นั่นมันอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นไหม คุณลองใช้พลังของคุณดูดิ คุณไปทางไหนคุณไปไหนอยู่นี่
โอ้ หาประตู
เฮ้ยมันจะโผล่มาแล้ว มันอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
เสียง skeleton ชัดๆ
คุณจับมันคุณจับมันสิผมผมผมไม่มีเส้นสีแดง คุณลองถือเส้นสีแดงดิถือเส้นยัง
เฮ้ยอยู่นิ่งๆหน่อยหนู
ของก่อนเก็บของก่อน
มาแล้วได้ผีร้ายแล้ว
คุณไปไหนอะ
เฮ้ย
โอ้ โอ้ คุณเดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณคุณมาหาผมก่อนห้องเดิมห้องเดิมห้องเดิม ห้องเดิมคุณอยู่ไหน
ไม่ได้หลอนหลอกเลย
เดี๋ยวเรามาทางนี้ก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ไม่ใช่
ผีร้าย แล้วแล้วหม้อแล้วหม้ออยู่ไหน
หม้อหาหม้อหาต้มกินอ่ะ ไง ไปไหน
เฮ้ยอันนี้คืออะไรต้องหาแฉลง
หากุญแจ
นี่นี่ขวาขวาขวา
เจอใครเดิน เจอใครเดิน
เสียงผมเสียงผมเฮ้ย คุณมีแฉลงเหรอ
มีมีมี
แล้วคุณไม่บอกผม
ผีร้าย แกอยู่ไหน
อย่า
นี่หม้อ
เจอหม้อเหรอ อย่าบอกนะ
โอ้
หนี หนี
หนีอะไร
หนี
หาผีร้ายมา ข้าจะปราบมันทั้งหมด
คุณ Shino คุณดูผมก่อนผมกลัว
โอ้ยหมอผีกลัวได้ไง ว้ายโอ้ยตกไม่ใช่
เฮ้ยอะไร ผีละเอ้า เขาจ้างมาที่เฮียนเกินเฮียนเกิน
ว้าย ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณอยู่ไหน ฮึ เดี๋ยวผมซิทโฮมเป้เลยอะ
ไอ้ไม่ใช่
อย่าอย่าอย่าเข้าโซนนี้เดี๋ยวมันว้ามาได้มันว้ามาได้เหมือนโฮมสวีทโฮมอะ
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณลองอยู่เดี๋ยวนี้
ใช่ ไม่ใช่
ทำไมมีเสียงเพลงไทยอ่ะ
เร็ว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 ไอผีร้าย
ผมเจอยันมาดิไหนไหนอยู่ไหน
นั่นหลัง
ยันยันยันมามาดิเข้ามา
เออ
ผมมียันผมมียันคุณ Shino ผมมียันมาเข้ามา
ไม่กลัวเว้ย
ผมเอายันไปใส่ไปแล้ว
เก็บไว้ก่อน เออนอกจาก YouTube มีลิขสิทธิ์ที่พูดอะไรมากไม่ได้
เออ
เอ้ยพูดมีคำบอกเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่ ไม่มีแล้ว เราต้องหาห้องห้องสีแดงไม่แก้
เสียนที่นี่มีเสียนเต็มเลย หาเส้นได้ซะ
เฮ้ยผมเจอเส้นได้แล้ว
ได้แดง
อยู่ไหน skeleton อยู่ไหน
ต้องตามหา
เดี๋ยวคุณคุณจับได้ไหมเดี๋ยวผม drop ให้ ไหนคุณหันหลังไหมหันหลัง
อะไรเอาให้ได้ด้วย
drop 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 ผมเจอยันอีกอัน เฮ้ยเราต้องหากุญแจสีเหลืองห้องสีเหลือง
นี่ไง
มีห้องสีเหลืองไหมแถวนี้
ห้องสีเหลือง
นี่เรามีกุญแจสีเหลือง คุณมีกุญแจแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่ได้
ว่าแต่คุณอยู่ไหน
ได้หมด
เอาคุณอยู่ไหน
เอาเอาวนกลับมาที่เดิม <laughs> อยู่นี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 ่
เราต้องหา skeleton อะ มันอยู่ข้างบนหรือเปล่า
สีเหลืองกัน
คุณมาเอา bandage มาหน่อยผมมี bandage แล้ว
เนี่ย
นี่กุญแจสีอะไร
ท่อน เขียวท่าน กุญแจสีเขียว
คุณอยู่ไหนไหนคุณคุณอยู่ไหนตอนนี้ ผมเจอกุญแจสีเทา
แกอยู่ไหน
ผมเจอห้องน้ำ ห้องน้ำไม่มีนะ
แกอยู่ไหน
ยัง
ไม่ไม่ไม่ตามหาเกียวตัน
เฮ้ยผมเจอประตูคุณมาที่เดิมหน่อย ผมเจอประตูไปไหนไม่รู้
อืมอยู่ข้างในสินะ
คุณได้เสียงอะไรไหม
อยู่ข้างในสินะ ได้ไปแล้วอยู่ข้าง
คุณได้เสียงอะไรไหม
อยู่ข้างในเนี่ยอยู่ชั้นบน
คุณอยู่ไหนอะ
ชั้นบนชั้นบน
คุณใช้หมดเหรอ
ใช่คิวตันมันอยู่ที่มันไอ้ชั้นบน
อุ้ยนะอุ้ยมีตู้ให้แอบ ก็บ้าแหละ
ไหนกุญแจเขียวเจอแล้ว
ใช่เหรอ
กูตรงไหน
กุญแจเขียวเจอเหรอ ผมไม่เจอกุญแจเขียวคุณใครบอกคุณกระเป๋าเต็ม
คุณบอกเห็นประตูไม่ใช่ ว่าเก็บไม่ได้เหรอ
กระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็มมาต้อง drop ของ
ลองไง ลองเอาไปใส่หม้อ
รอนะรอรอผมก่อนรอก่อนรอก่อน
ไอ้หนูเอ้ย
รอก่อนนะแล้วผมคุณมีคุณมีแล้วใช่ไหม
อืม
เผาพร้อมกันอย่าเพิ่งเผา
ได้ได้ โอ้
อันนี้เราไม่มียันแล้วนะ
มันจะเกิดได้ไง
ครั้นี้เราไม่มียันแล้วนะ
ถ้าไม่จะเกิดก็อย่าเพิ่งใส่สิ ใส่เลย
ใส่เลยคุณใส่เลยใส่เลย เต็มตัวเต็มตัว
นั่นไงมาแล้ว
อยู่ไหน
ขอยืดยาวมาเชียว
ไหน
<laughs>
อ๋อนี่จุดเกิดอยู่นี่ อุ้ย ไม่ใช่มันจะออกมาสองตัวเราใส่ไปสองตัวนะ อ้าวอย่าบอกนะ อย่าบอกนะมันวาร์ปได้สิคุณอย่าลืมสิ
มันติด ไอ้ผีร้าย
อย่า เขาทำไม
แกทำอะไรฉันไม่ได้
skeleton skeleton มาที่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 
เกิดอะไรขึ้น
มันร้องมันร้องให้ผมฟังมันร้องให้ผมฟัง อย่าอย่าทำเรา เราเราไม่เป็นคนทำเราไม่ได้คนเอาไปใส่หม้อคุณ Shino ไปใส่
มันหายไปไหนแล้ว
จริงๆนะ คุณชิโนะ
ผีร้ายมันหายไปไหน
คุณ Shino เอาไปใส่จริงๆนะตั้นหายไปได้ไงวะ คนอุตส่าห์เจอ
แน่
skeleton หายแล้ว
แน่ แน่แน่
คุณเจอเหรอ คุณเจอใช่ไหม
จอสารขนาดนี้
เขียว
แน่แกไอผีร้ายเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเจอแล้วไอ้ เฮ้ย skeleton พร้อมนางรำเฮ้ย skeleton สองตัว skeleton สองตัว เดี๋ยวเดี๋ยวผมเผาอีกมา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 
ผมเจอหนึ่งตัวผมเจอหนึ่งตัว
หนึ่งตัวเหรอ มัน
แล้วหนึ่ง เอ้ยเจออีกตัว เขียวตั้นไปก่อนเถอะ
เก็บไม้หมดเลยเก็บไม้ มาผมพร้อมยัง เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่งนะ
เอ้ย
อย่าเพิ่งเผาอย่าเพิ่งเผาผมแบบกุญแจก่อน
เอ้ย เอ้ย
อย่าเพิ่งเผานะครับคุณ Shino
นี่สินะความแก่
ผมขอร้อง ก่อนที่ผมจะตาย ผมเจอกุญแจผมเจอกุญแจสีอะไรนะ
อ๋อทิ้งของได้แล้ว
สีเทาใช่ปะ ไหนคุณอยู่ไหน
โอ้
โอ้ตอนนี้กี่ตัวละสี่ใช่ไหม สี่หรือห้า
ไร
จงตายซะ กี่ตัวหรือตัวเดียวชิบและ
ยินตัว ไอ้ผีร้าย
มันมันเฮี้ยนแน่มันเฮี้ยนแน่มันเฮี้ยนแน่
อย่าเพิ่งเห็นอย่าเพิ่งเห็น
มันเฮี้ยน มันเฮี้ยนแล้วแถมไม่มีเสียงเพลงเข้ามาดิ come on bro come on come on เฮ้ยมันเฮ้ยมันหายไปแล้ว
แกไม่สามารถเข้ามาได้ ไอ้ผีร้าย
เดี๋ยวผมมานะ ผมไปจุดเกิดก่อน ผมจำได้ว่าผมมีกุญแจผมต้องเอาไปเปิด
เกียวตันเอ้ย
เพราะอาจจะมี อะไร บางอย่าง ได้เนี่ยเจอละสีสีเหลือง น่าจะไอเอ้ยอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะ ฉันคือคิกซี่
แล้วดาบเราทำอะไรได้เนี่ย
อย่าอย่าหา อย่าเข้ามาหาหนูขอร้อง
อย่าเข้ามานะได้
มันไล่ไปคนเดียวอ่ะ มันหัวเราะให้ด้วย
นี่ไงเกียวตัน จะไม่มีได้
เอ้ยมันดักผมมันดักผมมันไม่เห็นสวยไม่เห็นเว้ย yes yes มาออกไปข้างนอกเลยนะออกไปข้างนอกเลยนะ
อือหือลาก่อนโลก
ทำไม เจอกุญแจสีเขียวเหรอ
อยู่ข้างในเนี่ย
คุณไม่เปิดประตูสีเขียวดิ
เฮ้ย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 อย่าเข้ามาอ้วติด อ้วติดอ้วติด
เอาตอนนี้เป็นคนกินแล้วเป็นคนกินแล้ว
เรียกมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพันพันวิญญาณ
เอาไงนะถ้าอยากเล่นแบบเนี้ยเล่นกันสักหกคนไป
นะ
เฮ้ยหรือว่าเราจะชนะ เดี๋ยวผมรอนะ ว่าผม
เฮ้ยเฮ้ย
คุณอยู่ไหน
เฮ้ยอย่าเข้ามานะ ไอ้ผีร้าย แก แกต้องการอะไร
คุณอยู่ไหนตอนนี้
อย่าจองล้างจองเวรนักเลย
เดี๋ยวผมไปหาเดี๋ยวผมไปหา
มันเฝ้าหน้าประตูเนี่ย แกอย่าเข้ามา
นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
ไปซะ ไปไกลๆ
นะโมพุทธายะนี่เห็นไหม
ผีร้าย
ผมท่องให้นะเนี่ย
โอ
เอ้ยตอนนี้คุณคุณอยู่ไหน
้หายไปแล้ว รู้ส่วนวิญญาณ ไอ้หนู เดี๋ยวเวลากลับที่เจ้าลูก
ผมไม่เคยมาชั้นสองตรงนี้แล้วคนผมมาได้บ้างดีกว่าคุณอยู่ไหนตอนนี้ชั้นหนึ่งชั้นสอง เฮ้ย
ผมกำลังจะทำภารกิจอันทรงเกียรติ
ชั้นหนึ่งหรือชั้นสอง
ชั้นหนึ่ง
อ้าวชั้นหนึ่งเหรอ
ใช่
เฮ้ยคุณรอผมก่อนคุณรอผมก่อน ผมลงไป
เวลาสวดส่งวิญญาณแล้วจะผีร้าย
ทายะพุทธังบังตา
แกอย่าจองล้างจองเวรนักเลย
สังฆังบังตา
โอ้ย
อะไรไม่รู้เหมือนกันครับทุกคนครับ จงบังข้า ให้ผีทั้งหมดไม่มองเห็นข้า จงบังข้า
เฮ
ไม่ผีมองเห็นข้า
แต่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 
นะโมพุทธายะคุณมาสิ
ตีนยาวแต่เบาเย่
รู้ผมท่องบทสวดอยู่วันที่
มันเฝ้าทางไป
นะไอ้เหี้ยเอ้ย นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ พูดไปคำเดียว นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
มันอยู่ไหน
ตัสสะ ผมขอสวดมนต์ก่อน
มันอยู่ไหน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
อุ้ย
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อุ้ย โอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
้
ผี
จบแล้วไอ้หนู
จบซะ เฮ้ย นี่เรา
ไอ้ผีร้าย ไปเกิดซะ
โอ้โหไล่ขนาดนี้เกือบไม่ให้เราเกือบไม่เราไม่ได้เกิดอะ
เดี๋ยว รอเนี่ยจะตายก่อนนะ
เฮ้ย yes yes
ขอบคุณที่เล่น